เลยนะขึ้นลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จำอยู่
เห็นไหม ส่วนไอวาก็
ไหวอะลูกเราอะ เดี๋ยวพ่อทำเดี๋ยวพ่อเนี่ย
ถ้ามันเตี้ยกว่านี้หนูว่าเขาอาจจะได้แต่มันก็ใกล้ไปเนาะ
ให้เปิดฝั่งนี้ไว้ดีกว่า
สมัยก่อนมันมีไงไอ้สามล้อที่ไอซื้ออ่ะ
ที่มัน เด็กตัวเท่านี้บางคนทำเป็นแล้วนะพี่ออยที่อย่างเงี้ย
สวัสดีตอนเย็นนะทุกคน
โอ้ยอยู่ไหนวะอันนั้นน่ะไม่รู้ต้องเก็บไม่ได้ให้ใครหรอก
แรงอยู่
เอออยู่ เอามาให้ไอวานยาเล่นเนาะ ถามดิ
นุชไอ้
โอ้
จักรยานสีขาว
มามี ช่วยอัญญาเขา จัดรถหน่อยอันเขาอยากจะลองคล่อมดู
โอ้โหแม่งเลย
ดูไอวาเดิน
ฉันซื้อมา
มา
เดี๋ยวฉันซื้อเองก็ได้
ทิ้งไปแล้วเหรอ พูดอะไรเนี่ย
รุ่นนั้นน่ะนะ
อันนี้อยาก
ขึ้นมา
ตัวไหน
เขาอยากขับคันนี้
ตัวไหนยางแบน
ฮึบ เออดูใจมันสู้ด้วย
คุณบีบอกว่ามาแล้ววันนี้ทันด
ผมูไม่ยาวหรอลูกผมยาวยัง
ใจ
มาปุ๊กว่ามันยาวแล้วนะ
ปลา
จะมองไม่เห็นตาหนูแล้วเนี่ย
ขนอย่าไปหยิบสิลูกมันสกปรกเป็นขี้ฝุ่น ดู
โอ้
มันมีหวาดเสียวอะลูกลงเหอะ
ไอ้วางมันนี่เร็ว
อายาขี่หลังมามีดีกว่าไหม
มาโบเร็ว
ขี่หลังไหมคะ <laughs> ดูมันขี่ดูมันได้
วิ่ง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 ไอ้วาจำ
ออกมาเดินข้างนอกมั่ง จะได้หายใจสะดวกแข็งแรง
เอ้ย โถเอ้ยไอ้อ้วนมือดำปีเลย
แล้วไปจับทำไมล่ะ
ใช่ไงสี่คนจะได้หรือเปล่า ครับ เออออกมาเนี่ยสี่คันแล้วเนี่ยออกมาสองคันแล้วเนี่ยอันนั้นน่ะคันที่สามแล้ว คนเดียวเนี่ยเล่นสามคัน
เดี๋ยวตอนเก็บนะ
เอออย่าระวัง
ไหนลองเปิดดูดิ
อย่าเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
หืม นั่งไหวไหมลูก หนูนั่งไหวไหมคะ
หรือไม่ก็ไปเอาไอ้สามล้อขาถ่ายในบ้านให้เขา
เออเอาขาสามล้อขาถ่ายในห้องน้ำมาสิ
ที่มันเป็นคนเขียนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อีสามล้อของพี่ทีกับน้องพีที่เขาเข็นในบ้านอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดล้อเอา
อ๋อไอ้รถใช่ไหม
เออไอ้รถดุกดิกของพี่ทีน้องพีให้น้องเล่นอันเตี้ยค่ะลูกน้องเขาขาไม่ถึง หนูขายาวอ่ะ
น้องพี
น้องพีให้น้องลูก ก็มีเลยมีตั้ง4 คัน
ไม่เปิดขี่จักรยานแล้ว
งั้นเอาไปทิ้งนะ ได้ไหม
โอ้โห
มาของง่ายๆน้องก็ไม่อยากเล่นหรอก
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ให้น้องก่อนนะน้องจะได้มีของตัวเองบ้าง
ไม่เป็นไรแบ่งๆกันเล่นลูกปะหนูเล่นเถอะปะพิธีปะ
โอ้ยโอ้ย
พี่ทีไม่ใช่ตัวเองน้องเองทำนี้ ว้าว
นะคุณผู้หญิงลืมยากด้วยขอบคุณนะครับ100ดวง
แล้วไปชนน้องไม่เป็นไรน้อง
คุณพา
น้องพีน้องพีขอน้องซ้อนหน่อย
ซ้อน
หนูเบาๆ
โอ๊ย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 
เฮ้ยระวังลูก
น้องพีเดี๋ยวน้องหล่นหนูรู้ใช่ไหมว่าตรงนี้น้องจะหล่น
ตรงนี้หัวแตกเลยนะลูกมันเป็นพื้นปูน
อันไหนคะ
เอาหมวกมาให้เขาใส่ก่อน
หมวกไอ้หมวก
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 เก่งไปไหมเรา
เฮ้ย
รุ่นโป
เฮ้ย2 ขวบจริงปะเนี่ยลูก
ตลาดบัว มาจากตลาดบัว
ยังไม่2 ขวบด้วยเนี่ย เดือนหน้าถึงจะ2 ขวบนะลูก เสื้อกับกระเป๋ามีออยปล่อยเอฟวันไหนคะพ่อไอวายังทำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวประกาศอีกทีนะครับ
พี่ไม่ชนลูก
เฮ้ยระวังระวัง
ลูกเอาไปเก็บ
ดูดูดูอ้วนอ้วนอ้วน ลูก เก่งไปแล้วเก่งไปแล้วเราอะมานี่ ลงก่อนเดี๋ยวพ่อกลับให้พ่อกลับรถให้อึ๊บ ไป
สนุกมากเลยคนนั้นนะ
เบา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  นะโบนะโบมาดูหน่อยเดี๋ยวหัวฟาดหรอก
เดี๋ยวสิลูกโอ้ยลืมแล้วเอาใหม่
ส่งไปได้แล้วนะครับก็เช็คได้ ที่รักดูนะ
ถ้ามันยังเช็คไม่ได้ต้องรอแป๊บหนึ่งอุ้ยชนรถพ่อ
เราว่านะ ตัวนี้แหละที่มันจะเล่นโรลเลอร์เบลดได้ ไม่กลัว
อย่างงี้นี่นะตัวตึงนี่นะเห็นป่ะ
ตัวตึงบางนาเหรอ
ตัวตึงเลยนะแบบตึงอย่างนี้เลยนะ
อ้าว
ไอ้วะ ไอ้วะ
อัญญา
ไม่เงยหน้าด้วย
ไอ้วะ
เดี๋ยวไป
อันนี้อันไหนอ่ะ
เหมือนกันนะลูก
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย ช่วยกันด้วย ช่วยประกบด้วยสองคนนี้
ข้าวหมดเลยป่ะ
หนูเล่นอันไหนอะลูก
ไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
อาฮ่ามันบอกอาฮ่า
คืออะไรอ่ะ อ๋อไปทะเบียน
ทุกคน
อ๋อ
อยากรู้ไหมว่าเลขอะไรอ่ะ
เอาไหนคะ อ่าอ่าอ่า
พี่ปุ๊กช่วยดูไอวาหน่อยไอวา
ไม่รู้จะดูใครก่อน
ไม่ประกบไปเลยประกบไปเลยแต่ละคน พ่อมีงานวันที่29ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
มีนะเรามีนะ เรามีงานวันที่29
สามย่านมิตรทาวน์
เราไปทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
สองเลย
ทีพี
ไม่เห็นไม่เห็น เอาแล้วน้องกดเลย น้องพีหนูเอาขึ้นนี้น้องพีเลย เท่มาก
น้องพี่
เฮ้ยระวัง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  พี
โอ้ยฉันละหวาดเสียว
วางระวังน้องลูกระวังน้องพี ไอวาไปไหนคะ
โอ้ย
เอาจักรยานอยู่เนี่ย
อัญญา พี่ชายขอคืนไปอัญญา ระวังระวังระวัง มันจะชน อะไร
โอ้โห
พี่ปุ๊กดูอัญญาดูอัญญา
โอ้ยอย่างเงี้ย
โอ้พี่ที ไอ้บาไปเล่นอันนี้ไหมลูกเล่นรถคันนี้ไหม
5 โมงปิดแล้วนี่หว่า
ว้าว ว้าว